ทำไมดูนางไม่เดือดร้อนเลยผอรู้ได้ไงว่าเขาไม่เดือดร้อนคะ รู้ได้ไง เขาแล่นไปตอนไหน ทำไมนางจะไม่เดือดร้อนคะ หน้ากล้องเราไม่เห็นเฉยๆค่ะ เออไม่วางลิงก์แอปฟ้าค่ะ ลืม ลืมค่ะแม่ ลืม ลืมจ้า เห็นนางหน้าละลื่น หน้าละลื่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีความทุกข์ค่ะ หน้าละลื่นไม่ได้หมายความว่าไม่เดือดร้อนค่ะ หน้าละลื่นไม่ได้หมายความว่าเขามีความสุข เขาอาจจะหน้าละลื่นตอนนี้ แต่ในใจเขาก็รู้แหละว่ามันเจอศึกหนัก เออ มันเจอศึกหนัก เห็นไหมเขาบอกว่าหน้าชื่นอกตรมน่ะ คนเรามันเป็นคดีความอ่ะ มันไม่มีใครที่จะมานั่งหน้าชื่นได้หรอกเอาจริง ที่ผอน่ะที่นั่งหน้าชื่นได้เพราะอะไร เพราะอยู่เมืองนอก ฉันอยู่เมืองนอก มันบ่มีผลกับฉัน มันไม่มีผล ก็ถึงบอกไงว่าการไม่ได้ไปเมืองไทยสิบปีมันไม่ตาย ผอก็บ่ไปก็บ่เป็นหยัง ฉันยังไปเที่ยวประเทศอื่นก็ได้ มันบ่เป็นหยังเด้ แต่สมมุติว่าถ้าผออยู่ไทย ถ้าผออยู่ไทย ก็มีคดีฉันก็ต้อง โอ้ก็ ก็มี มันก็ต้องมีเครียดกันบ้างแหละ ใช่ไหม มันต้องเครียดกันบ้าง เพราะมันต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเสียเงินเสียทอง ถูกต้องไหมล่ะ ไปเกาหลีออนไลน์ขายสด สดขายของหน้าตาสดไม่ <coughs> ไม่สดใสเลยค่ะ <coughs> เสี่ยวยังมาสดใสละแม่นั่นบ่ชิวๆค่ะผอใช่เพราะที่ผอชิวๆเพราะอย่างเพราะว่าผอนั่งอยู่เมืองนอก ก็เหมือนอีหนิงเห็นไหมอีหนิงเนี่ยมันด่าไปกี่คนแล้วเห็นไหมทำไมมันยังนั่งชิวๆเพราะมันอยู่เมืองนอกมันรู้ว่าทำอะไรมันไม่ได้ ก็คือผอฉันก็ว่าบ่มีผู้ใดมาเห็นอย่างฉันได้เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังเฮ็ดถั่วเดี๋ยวไปไล่อ่านเม้นต์ก่อนแม่เออจัดให้หนักเลย ต้องให้มันได้บทเรียนเป็นตัวอย่าง ติ่งกินหญ้าจะได้รู้ว่าอย่ามาเล่นกับบอเออติ่งติ่งเนี่ยคดีน่าจะจบเร็วกว่าอีมาลีเพราะอีมาลีมันมีเงินมาจ้างทนายใช่ไหมแต่คดีติ่งอะไม่ถึงไม่ถึงศาลหรอกพวกเนี้ยมันต้องเออเขาเรียกอะไรขอไก่เกลี่ยเพราะว่าขอไก่เกลี่ยมันเสียเงินน้อยกว่าไปขึ้นศาลขึ้นศาลนี่เสียเงินเยอะนะนอกจากเสียเงินเยอะแล้วมึงยังได้โทษอีก เออ ข่อยมักดูคลิปย้อนหลังของตาจ้อยอยู่กับอีมาลีกับลูก ชาตินี้หาผัวแบบตาจ้อยบ่ได้แล้ว โอ้ บ่ได้จ้ะ บ่ได้จ้ะ บ่ได้ บ่ได้ ดีใจเจอพอ สวัสดีค่ะ เอ่อ ช่วงไลฟ์ขายกาแฟ FC ถาม ทำไมไม่กินกาแฟมันตอบว่าผมไม่กิน คุณไปกินยาบำรุงด้วยนะคะ จะได้มีมารยาท FC งงถามดีๆ ตอบแบบด่า เท่านั้นด่าเป็นหางว่าว ว่าเลยค่ะ สมน้ำหน้ามัน ก็เนี่ย คือบางที FC เขาก็ถามดีๆ มัน มันตอบกวนกับ FC พอ FC เขาแบบเสียความรู้สึก FC เขาก็หาย FC เขาก็ไป ทีเนี้ย FC จะมองมันแบบต่างเลยนะ FC สิมองมันแบบ จากที่แต่ก่อนหลงรักปกป้อง กลายเป็นปั๊บ ถอยห่างปุ๊บ แล้วมาดูพฤติกรรมพวกมัน กลายเป็นเกลียดพวกมันเลยนะ แต่พ่อไก่ไม่กังวลกับผลชิวๆ เอ่อ ต้องบอกว่ามัน คือถ้าแพ้ ถ้าแพ้ก็คือเขา เดี๋ยวนะ ถ้าแพ้ก็เสีย เสียที เออ ถ้าแพ้ก็เสียที แต่เปอร์เซ็นต์แพ้มันไม่มีหรอก เพราะเขา เขายึดตามหลักเอกสาร นอกจากว่าอีมาลีมันจะสร้างเอกสารปลอมขึ้นมา นะคะ โดนทั้งครึ่งทั้งร่องจัดหนักๆ สองสัปดาห์ได้เจอไลฟ์สดนอกนั้นดูย้อนหลังค่ะ เออ แค่คดีตาจ้อยมันจะรอดไหม ไม่น่ารอดค่ะ คอยว่าปีใหม่ลำย่องได้ของขวัญคุกกี้แน่นอนค่ะ คือมองแล้วว่าน่าจะเป็นปีหน้า เพราะว่าปีเนี้ยศาลตัดสินมาปั๊บ แต่คือนางจะอุทธรณ์ต่อ พออุทธรณ์ต่อคดีมันยังดำเนินต่อ แล้วบ้านที่ตาจ้อยสร้างไว้ มันมีอยู่สองทางก็คือจ่ายค่าบ้านหรือไม่ก็รื้อถอน เนาะ เออ หน้าตามันอมทุกข์จะตายแล้ว แม่นหน้าตาอมทุกข์คือหยังนี่สิเอาหยังมาหน้าละลื่น หน้าตาอมทุกข์คือหยังนี่ คนหน้าตาละลื่นน่ะ ดูที่สายตานางสิ สิมาเอาหยังมีความสุข ทำเป็นมีความสุขมากกว่า ใช้ในหัวมันอะวันๆหนึ่งมีอะไรบ้าง เออ หน้าละลื่นต่อกล้องจ้า คิดว่านางอุกอั่งในใจแท้ละปอ อุกอั่งจ้า เขาไปทำหล่อสวยใช่ไหมคะพอใช่ค่ะ ถูกต้อง ถามว่าทุกวันนี้มันนอนหลับหรือเปล่าเถอะ โอ้สัวสิหลับได้ คือสิหนักอยู่ ปีปีนี้หนักกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วยังไม่เท่าไหร่นะ เออ แต่ว่าปีนี้นี่หนักมาก หนักอีหลี แล้วฉันบอกเลยว่าปีหน้าก็สิหนักกว่านี้อีก เพราะอะไร เพราะคนเกลียดมันเพิ่มขึ้น แล้วคนจะด่ามันเพิ่มขึ้น ฉันบอกเลย พฤติกรรมปีนี้เห็นไหม ผัวกับเมียพฤติกรรมว้อยใส่กันดีบัดยัง ด่าคนดีบัดยัง ทีเนี้ยพอคนที่เขาเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปพวกมันน่ะ คนที่เขาเลื่อนผ่านมาเขาจะด่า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 มัน คนเขาสิด่าเขาเก่าอีก เสียฉันบ่แม่ เสียฉันบ่ คนเขาด่าเขาเก่าอ่ะ ฉันว่า ผออย่าเว้าดังมันสะเทือนถึงหน้าจอ <laughs> พอพูดถึงอีแคมตอนนี้มันกลับมาเมืองไทยแล้วติ หรือว่ามันอยู่สวีเดน อยู่เมืองไทยค่ะ ใช่เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสในตา แต่อันบักหลาปกติแบบรอวันแห่งความสุขมาถึง ใช่ เขาทั้งคู่เหมาะกันมาก ปากพอกัน ใช่เลย คือกัน เขาดูมั่นใจกับทนายคนนี้นะพอโอ้ก็เห็นมันมั่นใจทุกคนละค่ะ แพ้ทุกคน กรรมกำลังทำงานค่ะ รอวันตาจ้อยชนะ คดีตาจ้อยตัดสินเมื่อไหร่คะ โอ้ยังไม่รู้ค่ะ เขายังไม่ได้ไต่เขายังไม่ได้ไต่สวนเขาเรียกอะไรนะ สืบพยาน เขายังไม่ได้สืบพยานเลยแม่ ศาลเพิ่งรับเป็นคดี มันต้องสืบพยานก่อน สืบพยานก็กี่ปากล่ะ ใช่ไหมพอสืบพยานเสร็จน่ะ เขาถึงจะรวบรวมมาพิจารณาพิจารณาก็โอ้ยนนตีไปอีกสักสามเดือนนุ่นมั้งสองสามเดือนนุ่น เพราะการจะไปขึ้นศาลแต่ละทีมันก็เว้นช่วงห่างประมาณหนึ่งเดือนน่ะเอ่อตอนนี้มารีกับผัวทำหน้าอยู่เกาหลีค่ะผอใช่ค่ะ แต่งงานเสร็จไปฮันนีมูนในคุก แม่ผอคิดถึงรูปไหนรู้ไหม รูปที่มันเกาะเกาะรั้วดูผัวมันเตะฟุตบอลน่ะ พอคิดถึงเลยโอ้โหอีอีนี่อยู่ในคุกไอ้นั่นอยู่นอกคุกจำได้ไหมมันจะมีภาพภาพหนึ่งอะที่ถ่ายอยู่ตอนมันไปเล่นฟุตบอลน่ะ แล้วอีอีอีเถ่าอีเถ่าแบบเกาะรั้วอืมมองกันตาเฉมแหม พอนึกถึงฉากโอ้ตอนนั้นตอนนั้นมึงอยู่ในรั้ว <laughs> ในในคุก <laughs> ผัวไปเยี่ยม เอ่อคดีเรื่องบ้านรู้เรื่องหรือยังคะผอคือเขาเขาเลื่อนเขาเลื่อนเพราะว่าเขาเปลี่ยนทนายใหม่ แต่ก็น่า น่าจะเดือนหน้านี่แหละ เดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้านี้ค่ะ ใช้ชีวิตอย่างกับให้ยุ่งกว่าหมอย <laughs> ใช้ชีวิตใช้ชีวิตยังไงให้ยุ่งกว่าหมอย <laughs> ทักทายจากตะวันออกกลางค่ะผอตอนนี้กำลังเดินทางจากซาอุไปให้กำลังใจตาจ้อยและน้องๆที่บาเรนว้ายแม่เลิศ เลิศมาก ขอบคุณแม่พรรำพานะคะอู้ย บินตรงจากซาอุไปบาเรนเลยจ้า ป๊าดแม่ เลิศ เอาไว้ไปจิ๊บหนึ่งเลยแม่ อืม เอ๊ะ อืม เอ๊ะ หุยเลิศ เลิศคักแม่ไปให้กำลังใจลูกๆ อืมเนาะ ถ้าถ้านางมาใกล้ๆพอก็จะบินไปนะ <laughs> มันบ่ไกลดิก็ไกลเติบอยู่ ก็ก็ไม่ เอาจริงถ้าถ้าสวีเดนบินไปบาเรนถ้า ถ้าบินถ้าบิถ้าจะบินแบบบินตรงก็ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงนะ แต่พอต้องไปขึ้นที่ เอ่อ ไอออสโล ที่นอร์เวย์ เพราะถ้าผอไปขึ้นที่เอ่อกอตเทนเบิร์กเนี่ย มันต้องเปลี่ยนเครื่อง แต่ถ้าไปที่ออสโลบินตรงเลย เพราะผอจะอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่าง ออสโลกับกอตเทนเบิร์ก <laughs> อยู่กึ่งกลาง แต่ว่า เอ่อกอตเทนเบิร์กเนี่ยจะจะใกล้หน่อย จะใกล้หน่อย ไอ ออสโลเนี่ยจะไกลนิดนึงนิดนึงไม่เยอะอาจจะแบบ เออสักชั่วโมงหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เหมือนไกลไกลกว่าสักชั่วโมงหนึ่ง แต่มันมันข้อดีของมันก็คือมันบินตรง กลางคืนคงนอนไม่หลับพอโอ้ยนอนบ่หลับดึก อยากให้เขามีลูกด้วยกันเร็วๆจัง โอ้ยสาด มีเร็วๆเถอะ หน้าตาอมทุกข์มากๆ เงินทองร่อยหรอ โปรเจกต์เงียบกริบ แมงทำอะไรก็แป๊ก ทุนหายกำไรไม่ต้องคิดเลยศูนย์ แม่มันไม่มีกำไร ไม่มีกำไรเห็นไหมโปรเจกต์ออกมาแต่ละโปรเจกต์ ทำวงใหม่ออกมาเห็นไหมวงใหม่มีงานจ้างกี่งาน วงใหม่มีงานจ้างจากงาน โอ้ลกวางแผนล่วงหน้า ยิ้มรอแล้วเมื่อมาลีเข้ากรง เอ่อ ให้ติ่งนางซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงด้วยนะผอ ใช่ นะ ให้อีทอมนะ ให้อีทอมนะ มันซื้อข้าวผัดไป <laughs> เอฟ ซี เรามันใจใจอยู่แล้ว ถูกต้อง มาแล้วจ้า แม่ผอทักทายจ้าเพิ่งมา สวัสดีค่ะแม่ขาชนแก้วค่ะผอไปทำเพื่อคนที่เรารักไกลแค่ไหน ก็เหมือนใกล้ บาเลนก็แค่หน้าปากซอยแม่ ใช่ไหม ใจมันรักนะ บาเลนก็แค่หน้าปากซอย <laughs> เออ อิจฉาคนได้ไปดูตาจ้อย แม่ feel เมืองนอกอ่ะมันมันจะไม่เหมือนเมืองไทยนะเอาจริง feel เมืองนอกอ่ะเราจะเข้าถึงตัวเขาได้เยอะกว่า อีเหลีย เขาได้เยอะกว่า ปกติฟังแต่ผอไม่เคยเม้นทนาย ลิปเติ้ล เพื่อนเราค่ะ เห็นเคยออกไลฟ์ สดกับตาจ้อยเราเอาใจช่วยค่ะ ขอให้ตาจ้อยชนะ ชนะชนะอยู่แม่ ตาจ้อยไปกินหรูอยู่แพงๆอยู่แพงมากๆ เขา taste ดีค่ะ เขา taste ดีเป็นอย่างนี้แหละ ฉลองค่ะผอคนไม่ดีทำอะไรก็ไม่เจริญ ไม่เจริญแม่ เอ่อเปิดวงสองไม่เห็นมีงานของตัวเอง ไหนตอนออดิชั่นบอกมีคิวงาน รอสิบคิว เปิดมาหลายเดือนแล้วนะ ที่เขาบอกว่าตอนออดิชั่นใช่ไหมที่เขาบอกว่าอะไรนะมีงานตลอดใช่ไหมที่เขาการันตีงานอะ คือเอาจริง คือมันมันจะเอาไปลงเองเพราะว่ามันเอาไปลงเอง วงวงผัวมันกับวงมันก็คือก็คือไปกับมันนี่แหละ เวลามีคนจ้างมีคนหยังอย่างเงี้ยนะ ก็พยายามจะขายงานว่า เออเอาเอาวงอัน วงผู้ชายนะบอ ตั้งแต่ไหมก็วงวงผู้ชายกี่กี่หมื่นนะ ห้าหมื่นถึงไหม หืม หาหมื่นหอดบ่ เออเลดี้อยากรู้เรื่องอดีตพี่สาวที่จะฟ้อง ครูค่ะ เรื่องอะไรคะ ฟ้องครู ครูอะไรคะ พี่สาวที่จะฟ้องครู ครูคนไหนคะ วันนี้อยู่นานๆหน่อยนะคะผออุ้ยแม่วันนี้อยู่นานได้ค่ะ วันนี้ เอ่อว่าง วันนี้อยู่สองสามชั่วโมงได้เลยแม่ไม่มีปัญหาค่ะ เออจริงค่ะ จิตใจสกปรกไปตรงไหนก็เจอแต่คนไม่ดีมันจะดึงดูดกัน มันเป็นเหมือนแม่เหล็กไงแม่ เขาถึงบอกไงโลกจะเหวี่ยงคนที่คุณคู่ควรมาให้ แต่ถ้า ศีลไม่เสมอกัน ศีลเราสูงเกินไป มันก็จะหลุดวงโคจรไปเองนะคะ สิบบาทก็ไม่จ้างพอ <laughs> โอ้ยผู้ใดสิไปจ้างลง มาช้านั่งหลังห้องก็ได้จ้า อุ้ยนั่งตรงไหนก็ได้แม่ เออ นั่งมองได้ก็ได้ โอ้ยวงเปิดมาก็เปิดไปงั้นๆแหละ เปิดเปิดไปย่านน้อยนาเขาบ่แม่นหยังดอก อืม ร้องเพลงเห็นบ่ร้องเพลงก็จักอีหยัง จักก็ว่าอีหยังร้องเพลง เถียงว่าสั่น แล้วก็เอาอะไรนะเพลงแนวลิเกมาร้องหน้าเวทีหมอลำ เวทีหมอลำก็คือเวทีหมอลำค่ะ ไม่ คนที่เขาจ้างหมอลำน่ะ คือเขาอยากอยากม่วนอยากจ่อย เขาอยากฟังเพลงเต้ย เขาอยากเต้น เออ แฮ่งซุมอันกะเทยหน้าฮ้านนั่น โอ๊ย มักเต้น มักม่วน ซุมผู้บ่าวหน้าฮ้าน ผู้สาวหน้าฮ้าน กะเทยหน้าฮ้านว่าติ โอ๊ย ซุมมักม่วนเด้ เขา เขาอยากฟังเพลงหมอลำ ฟังเต้ย ฟังลำ เขาบ่ได้แม่นชะเออเอิงเอย เออเอิงเอย โอ๊ย เขาบ่ได้สิอยากฟังแนวนั้น เนาะ ท่านขุนจะไปไหนคะ ผอถึงหัวเราะดัง ได้ อันนั่งอันเฮ็ดงานจ้ะ นั่งบ่ทันได้กลับบ้าน สักพักก็คงจะกลับมาแล้วแหละ ฟังอดีตน้องสาวสุดที่รักค่ะ ฟ้องอดีตน้องสาวสุดที่รักค่ะ อ๋อ ก็เขาผิดใจกันตั้งแต่โน้น ตั้งแต่ตอนที่อีนี่มันอยู่ยุโรปไง เขาผิดใจกันแต่ตอนนั้นล่ะ โทรไปหาอีมาลี่แล้วบัดนี้อั่น บัดบัดนี้ผัวเขารับสายอั่นเด้ผัวเขารับสาย แล้วผัวเขาก็ใส่ไปจัดชุดใหญ่ไฟกะพริบตั่ว จน จนพี่สาวใช่ไหม พี่สาวก็เลยแบบ วันนั้นแหละเป็นวันแตกหัก วันนั้นคือวันแตกหักเห็นไหมอีอีมาลีมันบล็อก มันบล็อกพี่สาวมันน่ะ ก็วันนั้นแหละ นะคะ วันนั้นแหละ ก็เลย อั่น เป็นที่มาของการฟ้องร้อง รายละเอียดลึกๆ อันนี้บ่ฮู้เด้อ อันนี้บ่ฮู้บอก บอกก่อนว่าบ่ฮู้นะคะ แต่เขาก็มีหลักฐานมีโน่นนี่นั่นอะไรของเขานั่นแหละ ก็รอดู รอดูนะคะ อืม ล่าสุดเปิดแบรนด์กันแดดสาธุ โทษนะคะ แบรนด์ แบรนด์กันแดดหรือแบรนด์กันด้านคะ กันแดดหรือกันด้านคะ เอาดีๆค่ะ เออ อันเว้าบ่ทันขาดคำมาฮอดบ้านละท่านคุณนะ ดนตรีแนวใหม่ผสมผสานกันไปถึงไหนแล้วงง จะเอาอะไรมาผสม โอ๊ย จะเอาอิหยังมาผสม เนาะ เอาอะไรมาผสมคะ ผอ.แล้วนักร้องชายที่ชนะตอนออดิชั่นไม่เห็นเลย จักบ่ฮู้นำเขาบ่ได้ติดตาม เฮ้ยจริง เนี่ย กลับถึงบ้านแล้ว ใครถามหาท่านคุณ กลับถึงบ้านแล้วนี่ <laughs> ผอเจ้าบ้านหนาวบ่ ค่ะ คือห่มผ้า มันเป็นเย็นๆจักหน่อย แต่บ่ได้หนาวปานใด อากาศสิบ สิบแปดองศา แต่ว่ามันลมมันสิแบบเย็นๆจักหน่อยนะ ถ้าผอจัดมีตติ้งสงสัยจะมีแม่ๆมาเยอะแน่ๆเลย เห็นแม่ๆแต่ละคนอยากพูดอยากคุยกับผอทั้งนั้นเลย มีแต่คนรักผอติดผอกันเต็มเลย กราบขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ อุ้ย เฮ้ย
Hej.
Hur går det?
Ja, det går bra. Lite trött.
Så. Är du trött?
Ja.
อืม ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่รักที่เอ็นดูนะคะ แม่ค่ะ กะอีกสิบปีค่ะ อีกสิบปีจะได้เจอกัน <laughs> อีกสิบปีค่ะแม่ อีกสิบปี <laughs> หรือไม่ก็จะไปแถวชายแดน ชายแดนลาวนะคะ เออ ก็ไปปาร์ตี้กันอยู่ชายแดนลาวได้นะคะ <laughs> เขมรคงไม่ไปอะเนาะ แบบ ขอไปลาวดีกว่า ขอไปลาวดีกว่านะคะ เออ เขาคงอยากเป็นเหมือนน้องอกับน้องบอหรือเปล่า อกับบอเขามีสองวงคงอยากทำเหมือนกัน แต่ต้องตุยแล้วเกิดใหม่ถึงจะทำได้เหมือนน้องสองคนนั้น เพราะน้องสองคนเขาน่ารักมาก ก็เห็นไหมทุกคนที่เขามี fc ทุกคนที่เขาเจริญน่ะ คือเขาต้อง เขาสิมาเว้าได้ คนแบบนั้นบ่ได้ มาเว้าด่าจั่งซี้ชีวิตก็จบนั่นตั่ว แม่นบ่ กาแฟยังขายบ่ออก ไปกันแดดแล้วติ <laughs> โอ๊ยเนาะ ผสมพันธุ์กันไปก่อน เจอแล้วผอทั้งดูผอทั้งดูวอลเลย์บอล เอาผีเน่าลงผูกผสมกันตัวผอแม่นบ่ เออ สอดบอกครีมแก้แรด <laughs> จริงค่ะ รักขอบคุณค่ะ จัดมีตติ้งที่สวีเดนเลยได้ เลยไหมคะ โอ้ย สวีเดนนั่น เอาจริงสวีเดนนี่ไม่ ไม่รู้ว่ามีอะไรเยอะแยะขนาดไหน อันนี้ไม่รู้จริง ถ้าจัด อุ๊ย อย่าถือว่าจัดเลย ถือว่ามา มา มาเจอกัน ถือว่ามาเจอกันแบบว่าสังสรรค์พูดคุยนะคะ ปิดร้าน ปิดร้านไทยสังสรรค์
Jag tänkte du hade tankat bilen, ja.
Nej, nej, jag har inte gjort det. Jag har inte ens tittat. อืม
Nej.
เออ มาจัดปาร์ตี้ที่ลาวได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเลย ขอบคุณค่ะ ก็มี เอาจริงคิด คิดอยู่นะแม่ คิดอยู่ว่า เอ่อ ถ้าจะไปแถวเอเชียก็คงจะ จะไปลาวนะคะ ไปลาวแล้วก็แวะไปเวียดนามอะไรเงี้ย ฮ่องกง ประมาณนั้นแหละ ญี่ปุ่น เกาหลี อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ลาว ลาวคือมัน มันใกล้กับไทยเนาะ เออ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแม่ๆคนไหนสะดวกบ้าง แต่ก็เอา เอา เอาที่สะดวกนั่นแหละ เอาที่สะดวกเลย ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ ถ้าใครไม่สะดวกก็รออีกสิบปี <laughs> ถ่ายสิบปีเด้อแม่เด้อ <laughs> เออ ผอ.ทักท่านขุนสบายดีใจสามีกลับบ้านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ข่อยก็ยิ้มตามค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขา อีกสิบปีพี่สุจะเข้าเจ็ดสิบเลยนะน้องเลดี้ <laughs> ไม่เป็นไรแม่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อายุเป็นเพียงตัวเลข อืม ใหม่ๆก็ชอบ เอ่อ ใหม่ๆก็ไม่ชอบผอ.เลย ฟังไปฟังมา ชอบมากได้ความรู้และรู้สึกว่าผอ.มีเหตุผลและอธิบายได้ชัดเจนไม่มั่วเหมือนอีเข็ม <laughs> อีเข็มมันมั่วจ้ะ เออ อีเข็มนะ แรกๆฟังมันจะฟังเป็นเหมือนคนมีหลักการ เป็นคนแบบ เอ่อ ผู้รู้ อ่ะ แต่ถ้าฟังไปนานๆ ฟังไปนานๆเนี่ย มันจะมีความมั่ว <laughs> อยู่ มันจะมีความมั่ว ยิ่งช่วงพักพักหลังๆนี่มั่วมากเลยนะ ช่วงพักหลังนี่มั่วมากเลย เอาจริง มั่วแห้ง แล้วก็มโน แล้วสิ่งที่ผอ.รู้สึกว่ามัน มัน มันเกินเลย มันแบบข้ามขอบเขต คือการที่มันไปโพสต์ แล้วมันโพสต์ว่าแม่ผอ.น่ะ เป็นการี แล้วเอาผอ.น่ะ มาขายตัวที่สวีเดน พอรู้สึกว่า เฮ้ย คนเราการที่มันจะเขียนอะไรได้ขนาดเนี้ย คือจิตใจตอนนั้นมันต้องมีความโกรธ ความโมโห ความแค้นน่ะ มันถึงสามารถที่จะเขียนอะไรที่มัน มันไม่ใช่ความจริงอะ และมันเป็น เป็นอะไรที่แบบ ไม่สมควรเขียนด้วยซ้ำอะ คือจะเขียนด่าเรายังไงนะก็ด่าไปนะ เขียนด่าไปเลยอีอ้วน อีเถิก อีดำ อีโน่น อีนี่ อีนั่น แต่การที่จะเอาแม่เรามาพูดว่าแม่เราเป็นกาลี่แล้วเอาเรามาขายตัวที่สวีเดนน่ะ มันคือแบบ มันเกินขอบเขต มันเกินเส้น เกินเส้นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การเกินเส้นของมึงอะ มันทำให้จากที่ไม่คิดจะฟ้องนางนะ กลายเป็นเดินเครื่องเต็มกำลัง แล้วฉันจะจัดให้มันติดคุกด้วย เออ ไม่ ไม่ต้องมาบอกว่า อุ้ยรอ อุ้ยหมายศาลไม่มาสักที มึงรอดู มึงรอดูเวลาหมายศาลไปนะ มึงอย่าเงียบนะ มึงเห่ากูต่อ มึงแขวนกูต่อ ฉันจะบอกทีเลย ขนาดผอผอด่ากันกับมันน่ะผอไม่เคยเอาลูกเอาผัวเอาพ่อเอาแม่มันมายุ่งนะผอบ่เคยไปด่าลูกมันบ่เคยไปด่าผัวมันบ่เคยไปด่าพ่อมันแม่มันผอไม่เคยด่าผอด่าอยู่แต่ตัวมันนั่นแต่การที่มันเอาแม่เราไปพูดแบบเนี้ยคือมันเป็นการที่ฟังเส้นสุดท้ายนั่นแหละ <coughs> ป้าก็เจ็ดสิบพอดีผอกลับไทยโอ้เลิศแม่ครีมกันแดดอันเก่าแต่เปลี่ยนโลโก้หรือเปล่าคะ <laughs> วิแรงเอ่อผออยู่กับคนที่เรารักและรักเรามีงานมีเงินแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะใช่แม่แค่นี้เรามีความสุขแล้วนะที่นั่งอยู่ทุกวันคนที่ไม่เข้าใจเราเขาก็ว่าอีนี่มันนั่งด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ชีวิตมันมีความสุขติมีคุณไม่ได้มาเขาเรียกไม่ได้มาศึกษาไม่ได้เข้ามาเปิดใจฟังหรือรับรู้หรือเรียนเรียนรู้นิสัยเราน่ะคุณไม่รู้หรอกบางเอ่อมันจะชอบมีตรรกะตรรกะที่ว่าคนที่มีความสุขแล้วเขาไม่มานั่งด่าคนอื่นหรอกมันไม่จริงคนที่มีความสุขเขาก็ด่าคนอื่นเป็นเออเขาก็ด่าคนอื่นได้มันไม่จำเป็นว่าคนที่มีความสุขต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้นคือมันไม่ใช่เสมอไปไงมันไม่ใช่เสมอไปแล้วการที่ฉันสิออกมาว่าว่ามันจังซี่แหมมันก็บ่แม่นว่าชีวิตฉันมีปมครอบครัวฉันบ่อบอุ่นมันไม่ใช่มันบ่แม่นครอบครัวก็อบอุ่นชีวิตฉันก็มีความสุขดีเงินฉันก็มีข้าวฉันก็มีกินงานฉันจะมีอันงานฉันก็มีเฮ็ดโอ้แต่ที่ออกออกมาด่าเนี่ยฉันออกมาด่าแบบเพราะคนซัวแบบมึงน่ะกูบ่เคยเห็นคนซัวแบบมึงน่ะเกิดมากูหัวจะเคยเห็นคนซัวคนด้านอีหยังมาด้านด้านด้านคักด้านแน่แท้แม่เกิดมาบ่เคยเห็นเป็นครั้งแรกที่คนในวงการทำตัวตกต่ำขนาดนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นในชีวิตเอาเว้าอีหลีซะตั้งแต่ฮู้จักอันคนในแวดวงบันเทิงมาบ่เคยอีหลีเอาจริงนะไม่เคยอ่ะไม่เคยเห็นใครแบบเลวได้ขนาดนี้แล้วก็ยังแบบ keep going อ่ะก็ยังทำต่อทำต่อโดยไม่สะทกสะท้านอะไรเลยแม้สังคมจะด่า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 ซะจนแบบจนมันไม่มีที่ยืนมันก็ยังมั่นอยู่เนี่ยก็เป็นเหตุผลว่าเออกูต้อง keep going เหมือนมึงค่ะกูจะยอมแพ้มึงไม่ได้ <laughs> อิจฉาสวิตหน้าจอค่ะ <laughs> แบบนั้นจะข้ามไปกับผอ หาผออยู่ จ้าแม่ มาลาวแม่แม่ที่ลาวมาหาสะดวกจ้า ใช่ที่ลาวก็น่าจะสะดวกนะแม่ก็ถือว่าเหมือนไปไปเที่ยวลาวอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโออยู่นะ ลาวน่าเที่ยวนะผอใช่แม่เห็นเล่ากับแบบ ก็แบบมันพูดภาษากันรู้เรื่องเนาะอาหารก็คล้ายๆเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าไปอ่ะหนูว่า บอกท่านขุน fc say hello วันนี้นางเหนื่อยนางขึ้นไปนอนแล้ว <laughs> นางเหนื่อย หน้าตานางแบบ <sighs> เมียยงสิติ เออสวัสดีค่ะผอวันเอ่อดีใจวันนี้ทันไลฟ์สวัสดีค่ะแม่หน่อยค่ะ หนู